พี่ๆรถ Revo ถึงกับต้องหันมามองเพราะคันนี้ขอจัดหนักชุดลำโพงเขย่ารถกันสักหน่อยครับ ลูกค้าของเราชอบเสียงเบสแน่นๆ เวทีเสียงเปิดกว้าง ทางเราก็จัดให้ไปเลยครับ เน้นคุณภาพจากตัวอุปกรณ์ คันนี้เราเลือกใช้ชุดลำโพงกลางแหลมแบรนด์ Focal เริ่มต้นกันด้วยชุดลำโพงรุ่น Slatefiber มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่ง โดยแยกลำโพงเป็นเซตคู่หน้า สี่ ตำแหน่ง ประกอบด้วยลำโพงเสียงกลางขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรที่มีขนาดของ Voice Coil และ Magnet ที่ใหญ่ขึ้น ลำโพงเสียงกลางจะช่วยการถ่ายทอดเสียงทำออกมาได้หนักแน่น และมี dynamic ที่ดีมากขึ้น มาพร้อมกับชุด tweeter ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ใช้วัสดุพิเศษแมกนีเซียม เพิ่มความสดใสและความชัดเจน ชุดลำโพง tweeter นั้นติดตั้งเข้ากับ top panel ใหม่จากทางร้านสำหรับ Revo โดยเฉพาะความพิเศษอยู่ที่ทำมุม สี่สิบห้า องศาหันหาผู้ฟังทั้งเสียงดีและยังทำให้รถของเราดูหล่อขึ้นอีกด้วยครับ มาพร้อมกับชุด Passive Crossover แบบแยกอิสระช่วยประสานเสียงของลำโพงทั้งสองตำแหน่งเข้าด้วยกัน เรามาต่อกันที่ชุดลำโพงเซตคู่หลังมีตำแหน่งมาให้ทั้งหมด สอง ตำแหน่งทั้งประตูซ้ายและขวา มีลำโพงดอกเสียงกลางขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ผสมผสานกับชุดลำโพง tweeter เข้าด้วยกัน ติดตั้งกับเข้าที่เดิมได้อย่างสมบูรณ์แบบ และคันนี้ยังเสริมด้วยชุด Anti Vibration ของแบรนด์ Copper ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกและได้มวลเบสเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยครับ โดยรวมแล้วเซตนี้มีเวทีเสียงที่เปิดกว้างและ center นั้นชัดเจนมากขึ้น ในย่านเสียงสูงให้เสียงที่มีความใสแบบจัดจ้านกำลังดี และย่านเสียงต่ำมีเบสที่มีความทุ้มหนักแน่น หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สนใจติดตั้งโทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า ไลน์ at Overhorn สำหรับวันนี้สวัสดีครับ